โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คน และมีบุคลากรครูรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางมลิวรรณเขื่อนสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายดิเรกฝุ่นเงิน นายธนงศักดิ์เอี้ยวเฮง รองผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความเสียสละ และมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประเภทสถานศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย และประถมศึกษา ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข และโรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ และมีความสุข การเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย ก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตรวจสอบอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และอาคารประกอบทุกหลัง ให้มีความแข็งแรง สะอาด และปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีการตรวจสอบและซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ระบบประปา รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณโรงเรียน เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรทุกคน โรงอาหารและห้องสุขา ได้รับการปรับปรุงให้สะอาด ถูกสุขลักษณะตามแนวคิด สุขาดี มีความสุข โรงเรียนยังได้จัดสภาพแวดล้อม ภายในโรงเรียนให้น่าอยู่สวยงาม และอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ตัดแต่งต้นไม้ให้ร่มรื่นสวยงาม และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุภัยพิบัติ รวมถึงตรวจสอบเครื่องดับเพลิง ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในการใช้เส้นทางร่วมกับผู้อื่น ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าออกสถานศึกษา โรงเรียนมีการเตรียมการจัดหาและบริการน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขลักษณะและปลอดภัย มีการจัดให้บริการอาหารกลางวันให้นักเรียนอย่างเพียงพอตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ด้านที่สอง ผู้เรียนและนโยบายเรียนดี มีความสุข ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ยืดหยุ่น รองรับการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี และสื่อการเรียนรู้สมัยใหม่ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาของผู้เรียน โรงเรียนยังได้จัดทำตารางเรียน ตารางสอน และระบบบริหารจัดการชั้นเรียน ให้พร้อมตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อให้การเรียนการสอนในวันแรกดำเนินไปอย่างราบรื่น พร้อมทั้งมีมาตรการเฝ้าระวัง และช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางสังคม รู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี และห่างไกลจากยาเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้านที่สาม โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม โรงเรียนได้ดำเนินโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม อย่างมีคุณภาพ โดยจัดเมนูอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ โดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch และมีน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขอนามัย นักเรียนทุกคนได้รับอาหารกลางวันครบถ้วนเพียงพอ มีระบบบัญชีรายรับรายจ่ายโปร่งใส ตรวจสอบได้ และรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ การติดตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างครบถ้วน ครูและผู้บริหารเข้าร่วมใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center รวมทั้งแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนได้วิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา และการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ มีการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางประเมินนานาชาติ พิซซ่า นโยบายโรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ และมีความสุข โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ปลอดภัย และกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมเพียงพอ ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้โอกาสแสดงออกถึงความสามารถตามความถนัด ความต้องการ และความสนใจ โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พร้อมเปิดภาคเรียน และมีความพร้อม ภายใต้การบริหารงานตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข และโรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพและมีความสุข